สวัสดีครับผมรักบอนสีวันนี้มานำเสนอบอนสีต้นที่สองนะครับของตับนางสงกรานต์นะครับของครั้งที่แล้วเป็นนางทุงสะเทวีไปแล้วนะครับเป็นประจำวันอาทิตย์ต่อไปเป็นประจำวันจันทร์นั่นคือนางโคราคะเทวีนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ นางโคราคะเทวีเองเป็นลักษณะบอนใบยาวนะครับปลายใบแหลม พื้นใบมาแรกๆนั้นอ, ออกมาจะต้องเป็นสีขาวขุ่นนะครับให้ดูทุกๆใบก่อนนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าสีขาวขุ่น คือ ออกสีขาวแบบด้านๆนะครับไม่ใสพื้นใบไม่ใส นะครับเป็นพื้นใบสีขาวขุ่นนี่ดูรูปทรงใบก่อนนะครับ ทุกๆใบเลยต้องรูปทรงเดียวกันเป็นบอนแบบมีหูนะครับมีหูใบไม่ใช่หูใบตัดนะครับ ทุกต้นเลยนะครับผม อ่า มาต่อกันที่รูปทรงใบนะครับรูปทรงใบยาวปลายใบแหลมพื้นใบสีขาวขุ่นดังนี้นะครับ กระดูกและเส้นตำราว่าสีน้ำตาลไหมมีอีกบางตำราว่าเป็นสีขาวนะครับ และขอบใบที่สำคัญขอบใบเนี่ยขอบรอบใบจะเป็นสีน้ำตาลไหมอ่อนๆอันนี้ให้ได้ชมกันว่ามีเส้นรอบใบเป็นออกสีน้ำตาลไหมนะครับแต่ของผมนี้อ่ามองชัดไหมครับ นี่นะครับปลายนิ้วผมเลยให้ดูกันชัดๆจะเริ่มเป็นเส้นสีน้ำตาลไหม้ก่อนจากนั้นจะค่อยๆกัดเข้ามาแล้วแต่ว่า สายพันธุ์นั้นต้นนั้นหรือพันธุกรรมต้นนั้นจะมากขนาดไหนขอบริมใบจะมีมากหรือน้อยก็ได้แต่ที่สำคัญคือ มีเส้นที่วิ่งรอบสีน้ำตาลไหม้เห็นไหมครับนี่ตะแคงให้ดูเลยนะครับนี่นี่ ให้ดูได้รอบด้านเลยครับท่านเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วเขาจะกัดลึกเข้ามาถึงขอบใบเลยเนี่ยวิ่งมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงสะโพกเขา นะครับสะโพกใบที่รัดนี่ให้ดูเลยนะครับว่าสีน้ำตาลไหม้ คือแบบนี้ ของผมไม่ใช่สีแดงนะครับของผมไม่ใช่สีชมพูนะครับต้นของผมคือสีน้ำตาลไหม้ตรงตามตำราเป๊ะภาพจากการถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดนี้ ไม่ได้มีการแต่งสีแต่อย่างใดนะครับขอรับรองได้เลยอ่ะท่านดูชัดๆนะครับ ขอบใบนี้จะเป็นเส้นเดินรอบใบนะครับจะมากหรือน้อยมันอยู่ที่พันธุกรรมของต้นแต่ต้องเป็นสีน้ำตาลไหม้อ่ามองเห็นชัดไหมครับ ของผมสีน้ำตาลไหม้เลยนะครับ ไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่สีแดงจากการแต่งสีนี่คือสีน้ำตาลไหม้พลิกให้ดูรอบๆนะครับ ให้ดูกันชัดๆเนี่ยเป็นสีน้ำตาลไหม้นะครับผม จากนั้นจะวิ่งจนรอบมานี่นี่ครับอันนี้น้ำตาลไหม้ทุกท่านเห็นใช่ไหมนะครับ วิ่งรอบมาจนถึงหูใบ ตรงนี้ออกเป็นอ่อน ความจริงไม่ใช่ชมพูนะครับท่านดูอันนี้เป็นออกน้ำตาลแดงเห็นไหมครับ แต่ขอบทางนี้คือน้ำตาลไหม้เห็นไหมครับ อ่านี่นะครับวิ่งมาจรดหูใบเป็นน้ำตาลแดงต่อไปมาดูกระดูกและเส้นที่เขาว่าน้ำตาลเป็นอย่างไรไม่ใช่ออกสีน้ำตาลจัดนะครับ สีออกแทบจะกลืนกับใบแต่ผมจะซูมให้ดูนะครับ กระดูกและเส้นจะลักษณะออกน้ำตาลและจะอมใสๆท่านมองเห็นใช่ไหมครับผม เนี่ยทำให้เป็นที่มาของการเรียกชื่อว่ากระดูกและเส้นสีน้ำตาลนะครับท่านนี่ เพราะพื้นใบเขาขาวเห็นไหมครับแต่กระดูกและเส้นนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าน้ำตาลอันนี้ใบที่หนึ่งนะครับมาดูใบที่สองกัน นี่เห็นไหมครับกระดูกอะถ้ามองดีๆจะกลืนกับเส้นใบแต่เขามีความแตกต่างอยู่ที่มีเส้นสีน้ำตาลแทรกอยู่นะครับผมเห็นไหมครับนั่นแหละครับนี่นี่ปลายนิ้วผมอะแทรกอยู่นี่คือเส้นสีน้ำตาลขนาดเท่าเส้นด้ายนะครับ น้ำตาลไหม้จริงๆนะครับผมอ่า แล้วก็ไปถึงขอบใบนี่นะครับอันนี้จะขอบใบเขียวเยอะหน่อย ขอบใบเขียวตามด้วยน้ำตาลไหม้น้ำตาลไหม้จะอยู่ที่ริมขอบครับ นี่นี่ครับผมเห็นไหมครับผม แล้ววนเข้ามาปุ๊บเป็นออกน้ำตาลแดง นี่นี่ครับให้เห็นเลยครับสีน้ำตาลไหม้ดังตำราว่าไม่ใช่ชมพูไม่ใช่แดงนะครับขอยืนยันอันนี้ใบที่สองแล้วนะครับ ไปใบที่สาม นี่พื้นใบขาวขุ่น กระดูกและเส้นออกสีน้ำตาลนะครับผม นี่ น้ำตาลไหม้ไหมครับทุกท่านเห็นเหมือนผมไหม นี่นะครับขอบใบสีน้ำตาลไหม้ บอนนี้จะมีลักษณะตรงอมองดูแล้วสับสนกับหลายตัวเช่นเจ้ากรุงลงกาเจ้ากรุงลังกาสหัสเดชะกวนอิมอ่าหลายๆอย่างนะครับ แต่แตกต่างด้วยคุณลักษณะเด่นเฉพาะประจำสายพันธุ์ของเขา นั่นคือกระดูกที่เขาจะออกน้ำตาลไหม้อ่อนๆนะครับและขอบรอบใบจะต้องเป็นสีน้ำตาลไหม้ ท่านเห็นใช่ไหมครับนี่อันนี้ชัดเลยวางหูออกน้ำตาลแดงนะครับจากนั้นไล่ๆขอบไปเรื่อยๆจะเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลไหม้เห็นไหมครับ ดังที่ผมบอกทุกๆต้นก้านจะออกสีเขียวเอ่อทางสมอนะครับผม และมีก้านเป็นสายบัวอ่อนๆด้วยแล้วแต่อายุของลำต้นนะครับผม แต่อันนี้จะเป็นเขียวสมอเห็นไหมครับมีเสี้ยน ตรงตามตำราเป๊ะนะครับผม ไม่มีการสวมชื่อไม่มีการย้อมใดๆเลยนะครับทุกใบท่านดูนะครับวางหูจะออกน้ำตาลแดงเป็นน้ำตาลไหม้เห็นไหมครับแล้วไล่ขอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะออกเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดง น้ำตาลไหม้พูดผิดครับ ทุกใบนะครับขอบอกก่อนนะบอนชนิดนี้ถ้าบอกว่าสีขาวขุ่นก็ต้องขาวทุกใบอ่ะดูมุมรวมนะครับไม่ใช่ว่าบางใบเขียวแล้วบางใบมะขาวไม่ใช่นะครับต้องขาวแบบนี้ทั้งหมด ใบเล็กใบอ่อนจะประมาณนี้ครับที่ออกมาเนี่ย เนี่ยพื้นเป็นผ้าเขียวและกัดขาวทันทีเลยนะครับไม่มีเขียวอ่อนแล้วเนี่ยสีน้ำตาลไหม้จะมีมาตั้งแต่เด็กนะครับ อ่า ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับนี่หว่างหู นี่หว่างหู นะครับ กระดูกอ่านี่ขอบใบใบนี้ชัดมากเลย สีน้ำตาลไหม้ต้องไหม้แบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ สีน้ำตาลไหม้ ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆนะครับ จะได้ไม่สับสนว่าจริงๆแล้วของผมนั้นมันใช่หรือไม่สวมหรือไม่เอาต้นอื่นที่มีชื่อหรือลักษณะใกล้เคียงเอามาสวมหรือไม่ขอยอมขอบอกยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ใช่นะครับผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับคุณลักษณะต่างๆตรงตามตำรานะครับทุกประการต้นนี้นะครับผมที่ผมรอว่าตอนนั้นอยู่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุเพราะว่าการกัดขอบของเขาเนี่ยยังไม่เป็นน้ำตาลไหม้เพราะว่าด้วยอายุและการเลี้ยงผมก็เลยลงเลี้ยงแดดดูด้วยนะครับผมไม่ใช่เอาไปตากกลางแดดนะครับคือเพิ่มปริมาณแสงแดดดูทำให้ใบเขานวลขึ้นสวยมาก และขอบนะครับเป็นสีน้ำตาลไหม้ นะครับตามตำราเป๊ะเลยตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่ให้ดูอ่ะอันนี้แสงแดดสะท้อนนิดนึง ให้เห็นว่าเป็นสีน้ำตาลจริงๆนะครับผม อ่าเห็นไหมครับต้นนี้ดูขาวธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดานะครับบอกเลยนี่จุดนี้มองเห็นชัดเลยเห็นไหมครับปลายมือน้ำตาลไหมอันนี้ออกน้ำตาลแดงที่วางหูนะครับ ต้นนี้โคราคะเทวีประจำวันจันทร์นะครับผม หาไม่ง่ายนะครับบอกเลยเห็นขาวๆอย่างนี้หาไม่ง่ายนะครับ ของผมยังไม่ได้ทำจำนวนเหมือนกันเดี๋ยวทำจำนวนแล้วอาจจะได้แจกจ่ายกันออกไปนะครับให้ให้มีโดยทั่วๆกันนะครับ สะดือต่างๆเส้นต่างๆตรงนี้ผมไม่มีแดงนะครับผมเป็นสีขาวแล้วก็ออกอมน้ำตาลนะครับจะมีที่ขอบใบเท่านั้นเองที่เป็นสีน้ำตาลไหม้ตามตำราเขาเลยนะครับผม นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม หลายท่านอาจจะสงสัยต้นนี้นะครับว่าเป็นอาเจ้ากรุงลงกาหรือเจ้ากรุงลังกาหรือไม่ขอตอบว่าไม่นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นโทนสีขาวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีลักษณะอ่า คุณลักษณะหรือเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับจึงเป็นคนละต้นกันและต้นนี้ก็คือเป็นนางโคราคะเทวีตับนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ขอบได้ออกเป็นสีน้ำตาลไหม้ทั้งหมดแล้วนะครับเข้มแล้วอ่าบอนเขาได้อายุนั่นเองแล้วผมก็ทดลองเลี้ยงแดดปริมาณแดดที่มากขึ้นนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องรักบอนสีด้วยนะครับเข้ามาพูดคุยกันหรือว่ามาดูกันเทียบลักษณะบอนกันที่ท่านมีว่าใช่หรือไม่ตรงกับที่เรามีหรือไม่ หากยังขอให้เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับให้ต้นเขาได้อายุก่อนอย่าเพิ่งถอดใจนะครับเพราะทุกอย่างเขามีเวลาของเขานะครับผมอย่างไรแล้วขอให้สนุกกับการ เล่นบอนสีทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในต้นต่อๆไปตับนางสงกรานต์นะครับขอบคุณครับ